สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่ในหม้อหุงข้าวนะคะ เริ่มต้นนะ เราจะผัดกระเทียมนะคะ ขิงนะคะ แล้วก็มันของไก่นะคะ พอกระเทียมและขิงแก่ๆของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่ข้าวนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไม่ต้องให้สุกนะคะ แค่พอให้มันแบบมันเคลือบนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยมีความเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะคะ โดยระหว่างผัดนะคะ เราก็จะปรุงโดยการใส่เกลือนะคะ เล็กน้อยนะคะ หรือว่าจะไปใส่ในน้ำซุปก็ได้นะ แต่ว่าเราชอบใส่ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลืองนะคะ ลงไปสักนิดหน่อยค่ะ หลังจากที่พอเราผัดข้าวนะคะ จนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอามาใส่ในหม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปหรือว่าน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ไก่ลงไปนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปหุงกันค่ะ นี่นะคะคือข้าวที่เราหุงได้ นี่นะคะ แล้วเราก็ได้ข้าวมันไก่ฝีมือเราเองแล้วค่ะ ไก่นุ่มมากนะคะ แล้วก็ข้าวหอมมากๆเลยค่ะ